บันไดต้องมี9ขั้นจริงไหมครับเอาแล้วถ้าบ้านมึงมีชั้นเดียวมึงจะทำบันไดยังไงอะ ถ้าบ้านมึงเป็นชั้นลอยอย่างเงี้ย ชั้นลอยแต่แบบก้าวได้แค่3ขั้นคือมึงต้องซอยบันไดให้เป็น9ขั้นเหรอหรือยังไง สมมุติบ้านมึงเนี่ยมันเป็นยกสูงแล้วมึงทำบันได3ขั้นในการขึ้นบ้าน คือมึงต้องซอยให้เป็น9ขั้นเหรอบันไดมี3ขั้นขั้นแรกต้องซอยไป3ขั้น2ต้องซอยไป3ขั้น3ต้องซอยอีก3เพื่อให้ได้9อย่างนี้เหรอ คือจากเดิมมึงเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ถึงเลยแต่หลังมันจะเดินไง อย่างนี้เหรอ เพื่อกูถามเพื่อ ทำทำไมอ่ะ ก็แล้วแต่มึงอะนะเอาที่มึงสะดวกอะถ้ามึงสะดวกจะซอยขาในการเดินขึ้นบันไดก็แล้วแต่มึงเลย เอาที่มึงสบายใจ มึงติดคำว่าสบายใจกันมากนะไม่ใช่เหรออ่ะถ้าทำทำเลยอย่าปัญญาอ่อนก็ทำไป แล้วแต่มึง